ครับนี่ก็เป็นพรบลูกเสือนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่นานนะว่า จะออกสอบในรอบนี้ไหมนะครับ แต่คิดไปคิดมาน่าจะทบทวนหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าพรบลูกเสือเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับ ลูกเสือในโรงเรียน ซึ่งแต่ละโรงเรียนมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เป็นลูกเสืออยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้กิจการลูกเสือเนี่ยก่อตั้งโดย พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งเป็นพระราชวงศ์ฉะนั้นการขับเคลื่อนลูกเสือ หรือกิจกรรมลูกเสือเนี่ยคงไม่จางหายไปจากการจัดการเรียนการสอนนะ ผมก็เลยคิดว่า รอบนี้เขาก็คงน่าจะหยิบยกมาสักเล็กน้อยสัก 1-2 ข้อ ก็เหมือนกับเราได้ทบทวนนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกสอบอย่างน้อยเราก็รู้ว่าพรบลูกเสือได้กล่าวถึงอะไรได้บ้าง แล้วก็ รู้ไว้ใช่ว่าเนาะถ้าเกิดออกก็ถือว่าเป็นกำไรเราที่ วนกลับมาดูนะครับ ซึ่งรอบที่ก่อนเนี่ยรอบก่อนที่สอบไปอ่ะผอ.รองผอ.ออกเยอะเลย ออกประมาณ3ข้อนะครับ3ข้อนะสำหรับพรบลูกเสือฉะนั้น ถ้ารอบนี้ออกสัก1ข้อผมก็เป็นกำไรแล้วเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยนะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ว่า ข้อสอบเป็นยังไงอันนี้ผม จะ ลดขนาดของข้อสอบลงให้เวลากับ ท่านผอ.รองผอ.นะครับ ถ้าเกิดไม่ออกเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะแต่ว่าออกเนี่ยก็คือคัดมาที่เน้นๆที่คาดว่าน่าจะเป็นประเด็นของข้อสอบได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับคำแรก ข้อใดคือความหมายของลูกเสือตามพรบลูกเสือ2551อันนี้ก็คือคำนิยามเลย นะ ข้อสอบถ้าออกตรงๆก็คือความรู้ความจำแต่ถ้าวิเคราะห์เขาจะบิด เขาจะแต่งมาแต่งก็แต่งข้อที่ไม่ใช่อ่ะ ข้อที่ไม่ใช่ความหมายของลูกเสือเรามาดูความหมายของลูกเสือตามพรบลูกเสือนะครับ อันนี้น่าออกเลยแหละนะครับ เพราะว่าเป็นชื่อของพรบด้วยเต็มๆเลยพรบลูกเสือเลย นี่ คำนี้ฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจคำนี้ปุ๊บ มันก็ ชักอะไรอยู่นะครับ ทีนี้ลูกเสือนะ ลูกเสือเนี่ยก็คือเด็กและเยาวชน เด็กและเยาวชนทั้งชายทั้งหญิง ที่สมัครเข้าเป็นลูกเสือทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา ส่วนลูกเสือที่เป็นหญิงเราให้เรียกว่าเนตรนารีอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับลูกเสือหญิงเนี่ยให้เรียกเนตรนารี เรามาดูอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าลูกเสือเนี่ยมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง 1เด็ก เยาวชน ชายและหญิง แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าที่สมัครเข้าเป็นลูกเสือในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา ถ้าไม่สมัครนี่เป็นได้ไหม เป็นไม่ได้นะเขาบอกว่าที่สมัครเข้าเป็นลูกเสือทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาก็ได้ อันนี้คือความหมายของลูกเสือ ส่วนลูกเสือที่เป็นหญิงเนี่ยเนตรนารีเรารู้อยู่แล้ว อันนี้ท่านรู้อยู่แล้วเนาะ ฉะนั้นความหมายนี้ต้องท่องนะ ต้องท่องเลยเด็กและเยาวชนทั้งชายทั้งหญิงมันจะประกอบด้วยอย่างละ2ส่วนนะ เด็กและเยาวชนมันมี2และไง และที่1ก็คือเด็กและเยาวชน และที่2คือทั้งชายทั้งหญิงไม่จำกัดเพศอ่ะ3และสิ <laughs> ทั้งในและนอกสถานศึกษา ฉะนั้นท่านหา3และให้เจอสำหรับลูกเสือนะ ลูกเสือ3และนะ เด็กและเยาวชนทั้งชายและหญิง เขาจะถามว่าข้อใดไม่ใช่นะเนี่ย ถ้าเอาไปอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนลูกเสืออนุบาลให้เรียกว่าเนตรนารีอย่างนี้นะครับ เขาอาจจะแต่งมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวกลับไปดูตัวข้อสอบนะครับ เน้นๆเลย เรามาดูข้อสอบนะครับว่าแนวโน้มของข้อสอบเนี่ยสามารถออกได้อย่างไรนะครับ เกี่ยวกับคำว่าลูกเสือนะ ลูกเสือนั่นคือเด็กและเยาวชนทั้งชายและหญิง ที่สมัครเข้าเป็นลูกเสือทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา ส่วนลูกเสือที่เป็นหญิงเราเรียกว่าเนตรนารีอันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดช้อยไปทีละอันนะ ว่าไหนมีความใกล้เคียงนะครับ บุคคลไม่ใช่ละบุคคล อันนี้ไม่ใช่ละต้องเด็กและเยาวชนนะครับ บุคคลอันนี้ไม่ใช่ละเด็กและเยาวชนและบุคคลทั่วไปไม่ใช่นะครับ ที่ใกล้เคียงที่สุดนั่นก็คือตัวนี้นะ ถ้าจะให้ smooth อีกก็คือเด็กและเยาวชน ทั้งอะไรครับ ทั้งชายและหญิงนี่ที่สมัครเข้าเป็นลูกเสือทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษามันจะ3และไงนี่และที่3มันจะอยู่นี่นะ ส่วนลูกเสือที่เป็นหญิงเราให้เรียกว่าเนตรนารีนะครับฉะนั้นข้อที่1เนี่ยข้อคอควายถูกต้องนะครับ ข้อที่2ข้อใดไม่ใช่บุคลากรทางการลูกเสือตามพรบลูกเสือนะครับ บุคลากรทางการลูกเสือเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับลูกเสือนะ ลูกเสือคือใครลูกเสือก็คือเด็กและเยาวชนทั้งชายและหญิงนะครับ ที่สมัครเข้าเป็นลูกเสือนะส่วนบุคลากรลูกเสือเนี่ยมันจะเหมือนกับคำว่าครูและบุคลากรทางการศึกษาเหมือนกันเลย มันไม่ใช่ลูกเสือนะครับ หมายความว่าผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ผู้ตรวจการลูกเสือ กรรมการลูกเสือ อาสาสมัครลูกเสือ และเจ้าหน้าที่ลูกเสือ บุคลากรลูกเสือนี่น่าออกนะ <laughs> เอาอะไรมาแทรกล่ะ เอา เดี๋ยวดูนะครับว่าเขาจะเอาอะไรมาแทรกนะ ข้อใดไม่ใช่บุคลากรทางการลูกเสือนะครับ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือใช่ ผู้ตรวจการลูกเสือ ลูกเสือสำรอง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับลูกเสือนะครับ บุคลากรทางการลูกเสือจะไม่เกี่ยวกับลูกเสือ ระวังเขาเอาลูกเสือ สามัญมาใส่นะ <laughs> นะครับ เจ้าหน้าที่ลูกเสือ อันนี้ถูก ข้อที่ไม่ใช่คือคอควายนะครับ อันนี้พอเดาทางได้นะ ถ้าออกมาแบบนี้ 3 ให้คณะกรรมการลูกเสือแห่งชาติมีวัตถุประสงค์ข้อใดสำคัญที่สุด หรือเขาอาจจะบิดตรงนี้ว่าข้อใดคือข้อแรก อันเนี้ยพอได้ความรู้ความจำ แต่ถามว่าข้อใดไม่ใช่เนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ ตรงนี้นะครับ คณะลูกเสือแห่งชาติเนี่ย คณะลูกเสือแห่งชาตินะครับ เขาบอกว่ามาตรา6เนี่ยให้มีคณะลูกเสือทั้งปวงประกอบด้วยบรรดาลูกเสือทั้งปวง กับบุคลากรทางการลูกเสือ อันนี้คล้ายๆกับครูและบุคลากรทางการศึกษาแหละ เมื่อรวมกันก็คือคณะลูกเสือแห่งชาตินั่นเองนะครับ อันนี้ไม่เคยเห็นออกเป็นข้อสอบเลยนะครับ ประมุขของลูกเสือ ประมุขของคณะลูกเสือนั่นก็คือพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับ คณะลูกเสือแห่งชาติมีวัตถุประสงค์นะครับ นั่นก็คือ ข้อแรกสำคัญที่สุดให้มีนิสัยสังเกตจดจำเชื่อฟังและพึ่งตนเอง สังเกตจดจำและพึ่งตนเอง อันนี้คือข้อแรกนะ ถ้าเขาถามข้อใดไม่ใช่ก็ โอ้โหนะครับ เรื่องใหญ่อยู่นะ เรามาดูก่อนนะครับ ซื่อสัตย์สุจริต มีระเบียบวินัยเห็นอกเห็นใจ บำเพ็ญตน ทำการฝีมืออันนี้ ต้องยังไงล่ะ ต้องจดจำนิดนึงนะตรงนี้ นะว่า เวลาไปตัดช้อยมัน เคยฟังที่ ติวมาเนี่ยเขาพูดถึงการฝีมืออยู่นะครับเนี่ยคือใช่นะ สุจริตบำเพ็ญตนการฝีมือนะครับส่งเสริมจารีตประเพณีวัฒนธรรมและความมั่นคงนะอันนี้คือ5ข้อ ของตัวนี้เลย นะครับ คณะลูกเสือแห่งชาติวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาตินะครับ มีตามนี้เลย5ข้อข้อแรกคือให้มีนิสัยสังเกตลูกเสือต้องสังเกตลูกเสือต้องจดจำเชื่อฟังและพึ่งตนเอง เราไปดูช้อยเลยทีนี้นะครับ รู้จักบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ซื่อสัตย์สุจริตมีวินัย มาแล้วสังเกตจดจำเชื่อฟังและพึ่งตนเองข้อนี้ตอบคอควายนะครับ อ่ะอย่างน้อยก็ดูไว้เนาะท่านผอ.รองผอ.ครับเผื่อข้อสอบ ถ้าออก1ข้อผมว่ากำไรสุดๆเลยนะ ในเนี้ยนะครับใครเป็นประธานคณะกรรมการ ลูกเสือแห่งชาติ บอร์ดเยอะมากนะครับในเนี้ย แต่ก่อนที่จะถึงคณะกรรมการบอร์ดลูกเสือแห่งชาติเนี่ยมีบอร์ดใหญ่ ก่อนหน้านี้อยู่นะครับนั่นก็คือบอร์ดสภาลูกเสือไทย ข้อสอบอาจจะถามได้ว่าสภาลูกเสือไทยใครเป็นประธานใครเป็นสภานายกเขาใช้ชื่อนี้นะครับไม่ใช่ประธานนะ ใครเป็นสภานายกนะครับคำตอบนั่นคือนายกรัฐมนตรี สภาลูกเสือไทยมีนายกรัฐมนตรีเป็นสภานายกนะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่นะครับสภานายกถ้ามีสภานี้ นายกอย่างเดียวเนาะ สภานายกนายกคือนายกรัฐมนตรี ปัจจุบันคนที่30นะครับท่านเศรษฐานะ ไม่ใช่ท่านชาดานะท่านเศรษฐานะครับ ก็โปรดเกล้าวันที่23นะครับเผื่อก็สอบออกในเรื่องของไอ้ ความรอบรู้เนาะ23นี้ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งนะครับ ท่านเศรษฐาเป็น นายกรัฐมนตรีคนที่30นะครับและมีเหตุการณ์สำคัญก่อนหน้านั้นนั่นก็คือ อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับเดินทางกลับไทยในวันที่22นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ นายก แล้วนะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการแล้วนะครับนั่นก็คือท่าน เพิ่มพูนชิดชอบนะ ถ้าผมจำชื่อและนามสกุลไม่ผิดแต่ว่านามสกุลชิดชอบนะครับ ก็เป็น นามสกุลดังที่เกี่ยวกับสโมสรฟุตบอลนะครับนั่นคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะ ท่านก็คงทราบดีอยู่แล้วเนาะ ได้มาคุมกระทรวงศึกษาธิการโดย เป็น ตำรวจนะครับพื้นฐานเป็นตำรวจแต่ว่าได้มาคุมกระทรวงศึกษาธิการก็ไม่รู้ว่าแนวนโยบายเนี่ยจะออกไปทางไหนนะครับ อันเนี้ยสภานายกมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเป็นสภานายกนะครับ ทีนี้ บอร์ดที่รองลงมานะที่เกี่ยวกับกระทรวงศึกษาธิการนั่นก็คือคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาตินะครับ คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาตินะครับก็คือมี ก็มาไม่หมด <laughs> โทษทีนะครับเติมเข้าไปให้หน่อยนะมี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรมต.นี่แหละนะครับสท.
เป็นประธาน นะ เป็นประธาน แล้วก็ให้เลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติเป็นกรรมการและเลขานุการ สำนักงาน ลูกเสือแห่งชาตินี่อยู่ที่ชลบุรีนะครับอยู่ที่ชลบุรีเป็นสำนักงานลูกเสือแห่งชาติอยู่ตรงนั้นนะ อันนี้คือบอร์ดที่เกี่ยวกับ กระทรวงศึกษาธิการเลยนะครับนั่นก็คือคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติเนี่ย เป็นกรรมการและเลขานุการ โอ้เป็นทั้งตำรวจแล้วยังจะได้มาเป็นลูกเสืออีกนะครับลองดูว่า ใส่ชุดแล้วจะเท่ขนาดไหนนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่5สำนักงานลูกเสือจังหวัดตั้งอยู่ที่ใดอันนี้ ผมก็คาดว่าน่าจะเป็นข้อสอบนะ แต่ก็ น่าจะเดาได้นะครับท่านผอ.รองผอ.ลองเดาดูนะครับข้อนี้ เดี๋ยวผมจะเว้นให้สักนิดหนึ่งก่อน เป็นไงบ้างครับ ได้คำตอบหรือยัง โอเคนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับสำนักงานลูกเสือจังหวัดตั้งอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสพปเขต1นั่นเองสพป1นะครับ เป็นสำนักงานลูกเสือจังหวัด นะ ข้อที่6อันนี้คือจำไปด้วยเลยนะเลขาด้วยนะครับ เลขานุการด้วยกรรมการและเลขานุการด้วยนะครับ6คณะกรรมการลูกเสือเขตพื้นที่มีใครเป็นประธาน เริ่มใกล้ตัวเรามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ลูกเสือเขตพื้นที่แน่นอนนะครับใหญ่สุดในเขตพื้นที่ก็ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาถ้าออกมานี้ภาวนาให้ออกเลยนะเนี่ยผมว่า พี่น้องผอ.รองผอ.เราตอบได้แน่นอนข้อนี้ ข้อที่7คณะกรรมการลูกเสือจังหวัด ระดับจังหวัดนะครับมีใครเป็นประธานคำตอบคือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ข้อที่8ข้อใดไม่ใช่ประเภทของลูกเสือเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ประเภทของลูกเสือเนี่ยนะจะแบ่งเป็นตามนี้นะลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่แล้วก็ลูกเสือวิสามัญ ลูกเสือสำรองเนี่ยก็จะป.1 ถึงป.3 เนาะ แล้วก็ ลูกเสือสามัญก็จะเป็นป.4 ถึงป.6 ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ก็จะม.1 ถึงม.3 แล้วก็ลูกเสือวิสามัญนั่นก็คือม.4 ถึงม.6 นะครับอันนี้ก็คือ ประเภทของลูกเสือนะครับที่ไม่ใช่ข้อไหนครับ ลูกเสือสามัญ รุ่นเล็กไม่มีนะครับไม่มีมีแต่ลูกเสือสามัญเฉยๆแล้วก็เป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นั่นเอง ข้อที่9ทีนี้มาพูดถึงโทษบ้างนะครับซึ่ง คาดว่าน่าจะออกนะถ้าสมมุติว่า เพราะมันเมื่อกี้มันมีกรณีที่ ร้านคาราโอเกะแต่งชุดลูกเสือนะแล้วก็ ก็คือมันไม่ใช่สถานที่ที่จะไป ใส่ชุดลูกเสือแล้วก็ไปร้องคาราโอเกะนะเต้นวาบหวิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คล้ายๆว่า ไม่มีสิทธิ์อะไม่ใช่คือไม่ใช่เด็กและเยาวชนน่ะที่สมัครเข้าเป็นลูกเสือนะครับทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้แต่งเครื่องแบบนะครับโทษของเขาคือแต่งปรับ แต่งดับปรับ แต่งดับปรับ อะไรคือแต่งดับปรับนะครับมาดูบทกำหนดโทษโอ้ภาพคือแตกเถอะละ เดี๋ยวเห็นบ่ล่ะ <laughs> เห็นอยู่เนาะท่านเนาะนะครับถ้าไม่เห็นเนี่ยก็จะไปโหลดพรบลูกเสือฉบับจริงเนี่ยมาอ่านเลยนะครับ ผู้ใดแต่งเครื่องแบบ แต่ง หรือประดับแต่งดับปรับ ปรับเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะปรับเป็นเงินไม่เกิน 1,000 บาท แล้วโทษจำคุกล่ะไม่เกิน1เดือนนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับ นะอันนี้แต่งดับปรับ นะ1ต่อ1จำอย่างนี้นะแต่งดับปรับ1ต่อ1นะทีนี้เรามาดูโทษหนักบ้างมีโทษหนักกับโทษเบานะ ก็จะมีปลอมเข็มเต็มหมื่นนะครับแต่งดับปรับปลอมเข็มเต็มหมื่น ปลอมเข็มเต็มหมื่น นั่นก็คือหมายความว่า ถ้าผู้ใดปลอมเข็ม นะครับ ต้องระวังโทษทั้งสองเข็มนะ ไม่เกิน1ปีเข็มใดเข็มหนึ่งก็ได้นะครับหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท แต่งดับปรับ แต่ง ก็คือแต่งเครื่องแบบประดับเครื่องแบบนะครับแต่งดับปรับ1ต่อ1นั่นก็คือ1เดือน ปรับไม่เกิน 1,000 นะครับ ทั้งจำทั้งปรับ แต่งดับปรับ นะ ปลอมเข็มเต็มหมื่น นั่นก็คือปรับไม่เกินจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาท การที่ผมทำแบบนี้ไม่ใช่ว่ามัน จะจำได้หมดนะครับแต่ว่ามันสามารถที่ช่วยเราตัดช้อยได้นะครับ แต่งดับปรับนะ1ต่อ1นั่นก็คือ1เดือน 1,000 ปลอมเข็มเต็มหมื่นนะอย่างน้อยเราก็รู้ว่า เคยอ่านมามันก็รื้อฟื้นขึ้นมาได้ว่า โทษปรับมันไม่เกิน 10,000 แสดงว่ามันจำคุก1ปีนะครับ มันก็ให้เรา ช่วยจำได้นะครับอย่างเช่นโทษของ พรบสภาครูใช่ไหมครับ ลักลอบเปิดเนี่ย1 ปี 20 พันนะครับ1 ปี 20 พันก็คือ ถ้าเป็นพรบสภาครูนะครับ สอนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะเหมือนลักลอบสอนอะไรอย่างเงี้ยก็โทษจำคุกไม่เกิน1 ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยนะก็จะเป็นโทษ คูณ3เข้าไปเลยนั่นคือ3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทอย่างเงี้ยมันก็ช่วยให้เราจำได้นะครับ เวลาเจอในข้อสอบเราก็สามารถที่จะตัดช้อยได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่งแต่ปรับปลอมเข็มเต็มหมื่นเนี่ย มันก็อาจจะช่วยเราได้นะครับช่วยชีวิตเราได้1แต้มสำคัญมากนะแต่ละข้อผมบอกเลยนะครับ ข้อที่10ถ้าท่านได้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนข้อใดคือตำแหน่งผู้บังคับบัญชาลูกเสืออันนี้ข้อสอบจริงนะ เพราะว่าพี่ชายผมบอกมาเองนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็สอบนะปีนั้นแหละนะครับ 2-3 ปีที่แล้วอ่ะ ปี62นะครับถ้าท่านได้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ข้อใดคือตำแหน่งผู้บังคับบัญชาลูกเสือนะไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน นี่ นะครับแล้วผู้อำนวยการใหญ่สูงสุดในตำแหน่งผู้บังคับบัญชาลูกเสือข้อสอบอาจจะถามได้นะว่าข้อใดคือ ตำแหน่งบังคับบัญชาลูกเสือสูงสุดคำตอบคือผู้อำนวยการใหญ่ ใครล่ะเป็นผู้อำนวยการใหญ่รมต.นะก็อย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่า ต้องรอดูนะครับว่า รัฐมนตรีท่านล่าสุดเนี่ยท่านเป็นตำรวจแล้วมาแต่งเครื่องแบบลูกเสือเนี่ยก็คง เท่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ เล็กสุดนั่นก็คือรองนายหมู่ลูกเสือ ระวังนะข้อสอบเนี่ยมันไปถึงเด็กแล้วนะครับเนี่ยรองนายหมู่เนี่ย รองนายหมู่ลูกเสือคือตำแหน่งที่เล็กที่สุดนะครับ นี่คือ ที่ผมเก็งๆไว้ในพรบลูกเสือเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ท่านจะฟังหรือไม่ฟังก็จะเน้นย้ำซ้ำทวนก็ได้นะครับแต่ว่าผมคาดว่ามันจะมาแน่นะครับน่าจะออกแน่ๆแหละนะเพราะว่าเกี่ยวกับ ราชวงศ์ด้วยแล้วก็ มีกระแส ในเรื่องของช่วงหนึ่งใช่ไหมครับว่า ไม่อยากให้เด็ก แต่งกายชุดลูกเสือเครื่องแบบนะครับอย่าลืมว่าเครื่องแบบเนี่ยเป็นเครื่องแบบพระราชทานนะครับ แล้วก็กิจการลูกเสือไทยเนี่ยต้องมีคู่กับคนไทย นะครับตราบจนจิรัติการนะ ก็ ถ้า ผมคิดว่าน่าจะออกแหละนะแต่จะออกตรงไหนเท่านั้นเองที่ กักไว้นี่ก็คือ ซุ่มไว้แหละนะครับว่า มันน่าจะเป็นประเด็นข้อสอบ โดยเฉพาะคำนิยาม ลูกเสือบุคลากรทางการลูกเสือแล้วก็บอร์ดต่างๆนะครับรวมถึงวัตถุประสงค์ด้วยเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ย ให้มีนิสัยสังเกตจดจำเชื่อฟังและพึ่งตนเองได้นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับของคณะกรรมการลูกเสือแห่งชาติ นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ มานำเรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหวังว่าจะ เจอในข้อสอบนะ1แต้มสำคัญมากๆเลยนะผมบอกเลยในการสอบครั้งนี้ โอเคนะครับขอบคุณครับ